สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Alien Shooter นี่ไอตัวเขียวๆนี่คือเอเลี่ยนนะฮะ ซึ่งเกมนี้ใครหลายคนคงรู้จักดี ผมจะเลือกโหมดเป็นโหมดผู้ชายนะฮะ ตั้งชื่ออะไรดี แป๊กค่ะแป๊ก อะไรวะ ตั้งชื่อ ลาครับลา เอา หาไปเลย หนุกดิ มีตังค์อยู่20ให้ซื้ออะไรวะ ไปกันเลย <coughs> เกมนี้การเล่น WASD นะฮะ ปึ๊บ แล้วบอกอะไรเนี่ย กด F1 ช่วยเหลือ โอเค รู้ละ กดยิงก็กด คลิกซ้ายนะฮะ จุดจุดจุด แล้วก็จะเดินปล่อย เกมนี้ เป็นเกมรักธรรมชาตินะฮะ เพราะเหยียบยาแล้วไม่ตาย โอ้โห ถังน้ำมัน ถ้าเรายิงน้ำมันก็จะเปิดระเบิด ยิงแรกได้เลยครับ เพราะปืน กระสุน Infinity โอ้ได้มาแล้วหนึ่งชีวิต หนึ่งชีวิตของฉันนั้นมีค่า ยิงแล้ว โอ้โห เฮ้ย เงินเงินเงิน เราต้องโดไว้ก่อน ปุ้ง ยังมีที่อื่นต่อครับ เฮ้ย เหมือนเคยเล่นมันแล้ว ไม่มีแล้วนี่หว่า อ้าว เดินไปเจอตังเฉยเลย แอบซ่อนดีนะ ปุ้ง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 ยิงเล่นฮะ กระสุน 9,999 นัด อะไรเท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน999,999 นัด เข้าแล้วฟุ้ง